ความมั่นความมวลกำลังจะเกิดขึ้นค่ำคืนของวันพฤหัสบดีที่ 14 เมษายน 2565 นี้ ในงานบุญสงกูบ้านแดง อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม พบกับสุดยอดหมอลำเลืองต่อก่อนทำนองขอนแก่น มาตรฐานวงใหญ่ ศิลปินขวัญใจมหาชน หมอลำคณะระเบียบวาทศิลป์
ระเบียบวาทศิลป์ ระเบียบวาทศิลป์ระเบียบวาทศิลป์ ศิลปินลูกอีสานนี่ละ เป็นหมอลำจากเมืองขอนแก่นเมืองดอกคูณ
ระเบียบวาทศิลป์ปรับปรุงโฉมใหม่ยิ่งใหญ่กว่าเก่า ตื่นตาตื่นใจด้วยฉากใหม่ แสง สี เสียงทันสมัยสุดไฮเทค พบกับคอนเสิร์ต จากหมอลำคณะระเบียบวาทศิลป์นำทีมงานโดยสองพระเอกหนุ่มยอดกตัญญูพ่อเอะภักดีพ้นลำ และพ่อเปียสุมิศักดิ์พ้นลำ พบกับพระเอกหนุ่มประจำทีมงานท็อปนรากร และนางเอกสาวเสียงแจ๋วแต้วสุกัญญา
เอาจังไหนนอดีเมื่อนี้คืนนี้เฮาพ่อพาปาตา ที่เริ่มต้นด้วยการเตยลากะยานหัวหน้าไล่ออกจากวงสิเตยโศกกับว่าแม่น
พร้อมพระเอกนางเอกมากมายขนมาครบทีมคำกลิ้งกับดาวตลกแนวหน้าของภาคอีสานมากมาย ทีมงานนักดนตรีมืออาชีพน้องนางหางเครื่องล้นเวทีมากกว่า 200 ชีวิตฟ้อนกันคักๆโลดเด้อพี่น้อง กับหมอลำคณะระเบียบวาทศิลป์ศิลปินขวัญใจมหาชน
ยามใช้ใดจิตใจหมอมนยามใช้ใดจิตใจหมอมนแหนมเมืองคนข้างคอยเอื่อยแค่เป็นเพื่อนแท้แข็งไหลแข็งขวัญเป็นเพื่อนแท้แข็งไหลแข็งขวัญเห็นมินใช้สวยๆสิได้มือมาดึงอาย
สายเตย สายเด้งสายเด้า สายมวล สายเลาะพลาดบ่ได้ พบกับหมอลำระเบียบวาทศิลป์ค่ำคืนของวันพฤหัสบดีที่ 14 เมษายน 2565 นี้ ในงานบุญสงกูบ้านแดง อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม งานบุญบ้านเฮามันต้องยิ่งใหญ่ จวดอย่างเดียวพี่น้อง
วอนพี่ไม่รักเดียวใจเดียวให้คนลือลั่น หัวใจอย่าได้แบ่งปันร้อยพันยิ่งงามตามตือ รักเดียวเปิดให้โลกเขาลือผู้ชายใจซื่อมีพี่เท่านั้น วอนพี่ให้รัก